พร้อมนะครับ แต้มเท่า7-7
นะครับ นี่คือตะกร้อแลกข้ามหัวนะครับ
กรรมการไม่ถือว่าเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ
ภาพพี่ภาพ มานะครับตะกร้อแลกข้ามหัวนะครับ จากคุณเอ็กใต้นะครับ มาแลกข้ามหัวกับค่ายสวนสยามนะครับ
15 ไม่มี พี่ศิลปินครับขอเส้นด้วยนะครับผม พี่ศิลปิน นักกีฬาพร้อม
นี่คือตะกร้อแลกข้ามหัวนะครับ
8-7
แต้ม8-7ครับทางสวนสยามเสิร์ฟนะครับ
เสียเปลี่ยนส่งนะครับ นักกีฬาพร้อม แต้ม7-8
แต้ม7-8ครับ
พร้อมนะครับ แต้ม8-7
แต้ม8-7ครับฝั่งสวนสยามเสิร์ฟนะครับลูกนี้ มองค่อนข้างดีนะครับคุณเอ็กใต้ลูกนี้
พร้อมนะครับ นักกีฬาพร้อมแต้ม 7-8
ภายนอกก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เกี่ยวได้นะครับแต่คือว่ามาทำไม่ได้นะครับ
พร้อมนะครับ แต้ม8-7
แต้ม8-7ครับ
ได้แต้ม
เชียร์เกี่ยวนะครับลูกนี้
พร้อมนะครับแต้ม9-7
แต้ม9-7ครับ นี่นะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับแต้ม7-9
ดีครับลูกนี้
พร้อมนะครับ
เข้ามารับชมได้นะครับนี่คือตะกร้อแลกข้ามหัวนะครับ คุณเอกใต้กับค่ายสวนสยามนะครับ ดีนะครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ พร้อม7-9
แต้ม7-9นะครับ ตกไม่ดีนะครับฝั่งค่ายสวนสยามลูกนี้นะครับ สนุกครับผม คนเยอะขานอกเล่นดีครับ
คู่นี้แข่งขัน15แต้มไม่มีดิวนะครับ
แข่งขันกัน15แต้มไม่มีดิวนะครับ
นักกีฬาพร้อม
สวนสยามกับคุณเอกใต้นะครับ
แต้ม 8-9
8-9ครับ คุณเอกใต้เสิร์ฟมา ยกไปลูกนี้ เกี่ยวได้นะครับ ดีครับลูกนี้เกี่ยวดีมงดีนะครับ
พร้อมแต้มเท่า
แต้มเท่ากันนะครับ ใช่ครับผม X กรครับผม เป็น X เสิร์ฟนะครับลูกนี้ แต้มมงดีนะครับลูกนี้ครับ แล้วก็ค่อนข้างสูสีนะครับ แต้มเท่ากันนะครับ9-9
กองเชียร์ฝั่งนี้ขอเส้นให้ท่านนะครับ ขอบคุณครับ พร้อม แต้มเท่า9-9
9-9นะครับ มงดีครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ นักกีฬาพร้อม แต้มเท่า9-9
แต้ม9-9ครับ ดีครับลูกนี้แก้ไขค่อนข้างดีนะครับ เหลี่ยมหลังเท้าไม่น่าจะมีนะครับวันนี้
9-9
แต้มเท่ากันนะครับแต้ม9-9
พร้อมนะครับแต้ม9-9
แต้ม9-9ครับ ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้
พร้อม แต้ม9-9
แต้ม9-9ครับสวนสยามเสิร์ฟไป
ได้แต้ม
สวนสยามมานะครับ
เฮ้ยเอามวยมาต่อยกันนี่หว่า เต็มสุดเลยเอาตอนไหนก็ได้ นี่พี่สวัสดี เอาตอนไหนก็ได้ เอาตอนไหนก็ได้ใช่ป่ะ
ดูเราก็เรียก ตามท้องตามท้อง ไม่ผิดเตี้ยพอ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
สู้นี่ไม่ได้คุณก็ดีกว่า
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงพี่แต้มยังไม่พร้อม
โอ้ยดีบ้างนิสัยคุณดีกว่าเขาอีก ไม่ได้ไม่ได้
พร้อม แต้ม10-9
แต้ม10-9ก็ออกนะครับ
พี่ยาพี่ยาพี่ยาวันนี้ไม่ต้องเชียร์มากลูกออก เอานอกหน้าตาแต้ม9-10
แม็กอันยังไม่เตะนะครับน่าจะเป็นเตะเป็นคู่เอกนะครับ
นี่เขามาท้าผมแบบเดียวเลยนะคนสู้ได้แบบนี้เดียว หัวหน้าค่าย ถามหัวหน้าค่าย
หรอก
หัวหน้าค่ายว่าไง ถามยังไงไม่ได้
ไม่ถามตัวเองหรอกว่าเราจะก็ได้กี่ครั้ง
ใช่ครับแม็กอันเจอเสกแตะครับผม แต้ม10-9ครับสวนสยาม นำนะครับ
เอ้า
ดีนะครับลูกนี้
แต่เขาเนี่ยได้เขาก็คิดได้ เนี่ยเขาคิด พี่อยากคิด คุณจะมา
แต้ม9-10
แต้ม9-10ครับ
สวย
มาเสียนะครับลูกนี้
พร้อมนะครับ แต้ม 10-9
ออกปายาด้วยคิดถึงนะครับ ดีครับลูกนี้
นักกีฬาเปลี่ยนส่งครับแต้ม9-10
ยังนะครับคู่เสกแม็ก ยังไม่เตะนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
น่าจะเตะเป็นคู่เอกนะครับ
พร้อมนะครับ แต้ม10-9
แชมป์ไม่มีแข่งนะครับ
เอาเยอะเยอะ เอาเยอะเยอะเยอะ
สยามได้แต้มนะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะจะมาสามรอบ เจ๊พื้น
พร้อมนะครับแต้ม 11 ต่อ
นี่สามต่อ สามไปรอ 1,000 เอารอ1,000
9
แต้ม11-9นะครับ
มันสองแต้มเลย ก็ได้อยากออกใจเย็น
ดูเขาเสียหลักก็รู้แล้ว
กูต่อมาสองกูต่อมา ต่อมาสอง
เปลี่ยนส่งนะครับ
เสกกับแม็กยังไม่ได้เตะนะครับ
แต้ม 9 11
เจอแต่เหลี่ยมไม่มีดูสู้เลย
9-11นะครับ ดีครับ
คนอื่นเราสู้ได้
พร้อม นักกีฬาพร้อมแต้ม11-9
แต้ม11-9ครับสวนสยามนำเอ็กใต้นะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
เพชรเมื่อกี้2,000
พร้อมแต้ม9-11
9-11ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ยกดีครับ
สองรองครับครับสองรองครับ สองรองมาหาพันเออ5,000สองรองสองรอง สองรองสองรอง
พร้อมนะครับ แต้ม11-9
ยกมานะครับ เชียร์เกี่ยวได้นะครับลูกนี้ เกี่ยวได้คือได้แต้มเลยนะครับ
สามลองสามลอง ไอ้จ้าจ้าลองสามลองสามลอง
เอาสามไปลองห้า
พันหนึ่ง จ้าจ้าจ้า
แข่งขัน15 แต้มไม่มีดิวนะครับ
จ้าจ้า พันหนึ่งพันหนึ่งนะ
ที่
สามลองมาพันหนึ่งนะ
พร้อมนะครับ
สามลองมาพันหนึ่งนะข่อยอ่ะ ลองมาพันหนึ่งนะ โมเมนต์ข่อยลองมาให้เจ้าพันหนึ่งอ่ะ
แต้ม
ข่อยลองมาให้เจ้าพันหนึ่ง
12-9
แต้ม12-9นะครับ ทางสวนสยาม
ตัวนั้นจะลองมาได้นะ จ้า ลองมา
ดีครับท่านเอกลูกนี้
พร้อม แต้ม9-12
9-12ครับ
ตะกร้อออก
ก็ออกนะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
น้องเชียร์ครับ
แต้ม2-9
แต่เห็นว่าชัดเจน ดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ นักกีฬาพร้อม แต้ม9-12
9-12ครับ ดีครับลูกนี้
พร้อม แต้ม12-9
2-9ครับ ดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ
เชิญเข้ามาดูเลยนะครับนี่คือตะกร้อเดิมพันจากสนามเสรีไทยครับ
9-12
เล็กใต้เจอกับค่ายสวนสยามนะครับ
ไม่เป็นไร เฮ้ย
ยัง
พร้อม แต้ม12-9
แต้ม12-9
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีครับลูกนี้
ไม่ได้ก็อย่าเสีย
แต้ม
9-12
9-12 ดีครับลูกนี้
เดียวสู้สู้เดียวสู้สู้
ไอ้เหี้ยมาก
กองเชียร์ฝั่งนี้นะ
คู่เอกต้องรอสักแป๊บนะครับ
มานี่อย่าบอกเขารู้เลย
เล่นกันที่สนามเสรีไทย38นะครับ
ไปสี่รองสี่รอง
แต้ม 12-9
12-9ครับสวนสยามเสิร์ฟ
เอา เอา เอาเร็ว
เกี่ยวดีนะครับลูกนี้ ฮัลโหล ฮะ นี่แหละถ่ายวิดีโออยู่
ต้องออกตัวแต่ไม่สิไหล
อะไรนะ ฮะ อะไรวะ ใช้โทรศัพท์นี่แหละพี่ภูเนี่ย ได้ถ่ายทอดสด
แต้ม 9-13
โอ้โทรศัพท์พี่ภู
บอลเลยบอลเลย
รำคาญเสียงศิลปินบอกให้ไปห่างๆมา
แต้ม 13-9
แต้ม13-9นะครับเนาะ ครับ
นักกีฬา แต้ม9-13
9-13ครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
ดีครับ
แต้ม13-9
3-9นะครับ ดีครับลูกนี้ ราคาตอนนี้ไปที่6แล้วนะครับค่ายสวนสยาม
แต้ม9
ต่อ6ไปแล้วครับตอนนี้
เปลี่ยนส่งนะครับ
ดีครับลูกนี้น้องเชียร์เก่งมากนะครับลูกนี้
พร้อม แต้ม13-9
แต้ม13-9นะครับ
เปลี่ยนส่งนะครับ
ดีครับลูกนี้
พร้อม แต้ม9-13
9-13ครับ ได้แต้มมาแล้วครับตอนนี้
แข่งขัน15ไม่มีเดียวนะครับ
15ไม่มีดีแล้วครับ
แต้ม 10-13
10-13ครับคู่นี้
เปลี่ยนส่งครับ
นะครับ
พี่ศิลปินครับถอยเส้นให้นิดนึงนะครับขอบคุณครับ ถอยเส้นนิดนึงนะครับ
<laughs>
ขอแต้ม13-10
แต้ม13-10นะครับ เกี่ยวได้ครับลูกนี้ หมงดีครับลูกนี้น้องเชียร์ ได้ดีมากเลยครับลูกนี้ ก็แต้มเดียวเกมนะครับ
นักกีฬาพร้อม แล้วก็แต้มเดียวเกม14-10
14-10
เปลี่ยนส่งนะครับ แต้ม10-14
10-14ครับผม
พร้อม ตะกร้อแต้มเดียวเกม14-10
14-10นะครับ ลูกนี้เกมครับผมค่ายสวนสยามผู้ไทยชนะไปนะครับ คือจบเกมนะครับคือสวนสยาม เอาไม่ใช่หรอ ต่อไปก็คุยกับโปรโมเตอร์ต่อนะครับ
จบเกมการแข่งขัน
จบเกมกัน
โอเคนะครับจบการแข่งขันไปอีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นคู่แรกในรายการเลยก็ว่าได้นะเป็นเหลี่ยมตะกร้อข้ามหัวซึ่ง ค่ายสวนสยามก็ถือว่าเป็นชั้นนำของเหลี่ยมนี้อยู่ นะครับ ทดแต่รุ่นของค่ายเลยนะครับเป็นเหลี่ยมแลกข้ามหัวนี่ค่ายสวนสยามขึ้นชื่อมาตลอดเลยนะครับ โอเค รับรางวัล <laughs> โอเคจบแพ้สดคลิปนี้ที่จังหวะนี้เลยนะครับเป็นชัยชนะของสวนสยามนะครับที่คว้า ด้วยสกอร์ 15-10 นะครับคว้าชัยชนะเหนือเอ็กกอนไปนะครับ โอเคขอบคุณครับแฟนๆนะครับเดี๋ยวมีคลิปคู่เอกนะครับขอชาร์จแบตนิดนึงนะครับคลิปคู่เอกก็จะเป็น เสกสรรกับแปะนะครับแล้วก็เจ้าซูเปอร์แม็กกับเจ้าอันน้อยนะซึ่งมีราคาชิงเงินแสนกันแน่นอนนะครับ รออีกหนึ่งคู่นะครับ น่าจะประมาณเกือบๆชั่วโมงนะถ้าแฟนๆยังไม่ หลับนอนนี่ รอเช็ค รอทาง Facebook ของผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ